สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดลพบุรีนะครับ วันนี้ผมพาจะมาดูกับเจ้าตัว Ford Ranger นะครับ รุ่นนี้ แต่งผมให้เดารุ่นไหน ผมบอกเฉยๆแล้วกัน รุ่นนี้รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวนี้ก็แต่งชุดแต่ง HAMMER ทุกชิ้นนะครับผม มาดูว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ อันนี้แต่งตามใจลูกค้านะครับ ขอบอกนะครับ แล้วอันดับแรกนะครับคือกระจังหน้านะครับ ชุด กระจังหน้าก็เป็นทรง Raptor นะครับผม แล้วก็ตัวกันชนเหล็กก็เป็นของ HAMMER นะครับพร้อมมีห่วงแดงมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ เป็นของ HAMMER แท้นะครับ ก็ชุดแต่งนี้ก็ หล่อเลยนะครับผม ก็จะมีไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟ มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับผม ด้านนี้ก็ ตัวด้านข้างอ่ะด้านก่อน ตัวนี้ก็ใส่สกู๊ปเป็นสกู๊ปตาแรดนะครับ ลูกค้าก็เลือกได้ลูกค้าชอบทรงใหญ่หน่อยก็ใส่เป็นสกู๊ปตาแรดไปนะครับ แล้วก็พร้อมทำสี two-tone ก็ให้เข้ากับสีตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวแม็กยางตัวนี้ก็เป็นแม็กยางขอบ สิบแปด นะครับ เป็นยาง Monster นะครับผม หล่อนะครับ จัดทรงมาแบบนี้ผมว่าหล่อเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวซุ้มล้อ ซุ้มล้อเราก็จัดเป็นลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเรียบ มันมีแบบเรียบแล้วเป็นแบบน็อตนะครับ เราก็จัดเป็นแบบเรียบขนาด หก นิ้ว แบบนี้ก็หล่อดีนะครับ ชุด เอ็กซ์ แอล ที รุ่นใหม่จริงๆแล้วว่าตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม อันนี้ผมก็ครอบให้เป็นสีดำนะครับ เพื่อเข้าชุดเซ็ตเขาที่เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาจัดทรงหล่อก็อีกต่างหากคือราวหลังคานะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็เบ้ามือจับก็เข้าชุดเขาครับ เป็นเป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Ranger อันนี้ก็หล่อ สิ่งที่เป็นพระเอกอย่างหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือ ตัวบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดข้างของ HAMMER นะครับผม ดูก่อนนะครับ ตัวนี้หล่อๆเลยนะครับ บันไดข้างของ HAMMER นะครับ แน่อันนี้ผมบอกที่บอกคือ HAMMER ทุกชิ้นก็มาต่อที่ roll bar หลังก็เป็นทรงของ HAMMER แบบขายาวนะครับ มาพร้อมกับแน่ถาดหลังด้วย ผมบอกว่าคันนี้จริงๆว่าคันนี้บอกตรงๆเลยนะ จัดเต็มจริงๆ HAMMER ยกชุดจริงๆนะครับ ผมยังไม่เคยแต่งคันนี้มาก่อนเลย อ่ามาที่สุดท้าย HAMMER หน้า HAMMER ข้าง HAMMER บน สุดท้ายครับกันชนหลังของ HAMMER เหมือนกันนะครับผมนี่มีพร้อมหูแดงมาด้วยนะครับ มีไฟมาด้วยนะครับ ทรงนี้หล่อๆเลยนะครับ ตีตา HAMMER มาด้วยนะครับ พร้อมหูลากจูงลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็จัดทรงมาอย่างสวยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากแต่งแบบนี้ หรืออยากแต่งแบบไหนก็มาปรึกษากันได้ หรือจะเอาชิ้นนี้ไม่เอาชิ้นนี้นะครับ มาคุยกันนะครับผมที่ฟอร์ดลพบุรีก็คือมีที่ปรึกษาการขายเนี่ยคอยแนะนำนะครับ มีแคมเปญดีๆทุกอย่างนะครับ ทั้งจะเลือกเป็นโปรโมชั่น หรือจะเลือกเป็นส่วนลด หรือเลือกเป็นชุดแต่งว่ากันไปนะครับผม คลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้ครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อฟอร์ดลพบุรีมาเลยนะครับผมฟอร์ดลพบุรีตัวจริงติดกับบุญถาวรลพบุรีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ